สวัสดีพี่น้อง คนสุขสุบอน กลับเข้ามาสู่ซ่องบ่าวโมคือเราก็เดิมเลยมาเลาะตลาดดงพี่น้องเอ้ยกับปลา มาแต่พุ่นละพี่น้องเอ้ยกำลังมาเวตลาดดงซื้อ ของเครื่องแล้วมากิน นี่ปักเงี้ยวพี่น้องเอ้ย สี่สิบบาทเต็มถุงไปเลย
ขอเอาน้ำเจ้าสามพัน ทอนเจ็ดพัน
มาเงี้ยวพี่น้อง ป้าเป็นซื้อหมากเฟรก หมากย่างมันเนาะ
เออหมักยางอันเขาจะเอื้นละหมักยาง
ย่างพี่น้องเอ้ย
เจ็ดเออ โอ้ย ขอบใจคือกัน บ่พี่น้องเอ้ยบ้านเขาจะมีคือกันเขาได้แต่เขาที่ถาม
สามสิบห้า
เออ
เอาอาหารเลาะเบิ่ง มีเบิดพี่น้องเอ้ยสัตว์ป่าก็มี
อืม
แล่นฮอกก็ยังมีเบิด เลาะตลาดดง
มีทางแลนทางอันไหน
ม่วงสุก
แลนทางตาย หนูยังอันนี้ค่ะ
หนูผูกไง
หนูผูกใหญ่
เออ
ปลา
โอ้ยตัวใหญ่แทน
แล่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะเฮียบอกนะ อืม มันคล้ายจะได้ตัวกระต่ายกันนะ
ตายบ่ ตัวละแสนห้า
เออ
ตลาดตัวละแสนห้า
มันใหญ่นะบอกมันมันมันสีเซิงหรือว่าไงเนาะ
เออมันก็ได้ลูกเลยได้ได้ลูกเลยได้
บอก เออ อืม ถูกหาถ่ายอันหมกอันหมู
นกอิหยังสบายนี่ปะ ตัวจังพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องพี่น้องว่าโมก็บ่ฮู้ เป็นกระต่ายพี่น้อง ปลาแล่น กัว
มีกล้วยถั่วต้มให้บ่เนาะ
ถั่ว
น้ำตาล
ถั่วใหญ่เนาะ
ถั่วดิน
ถั่วบ้านเฮาได
บ่
น่าซื้อพริกดิบพี่น้องเอ้ย ซื้อพริกดิบ ซื้อพริกดิบเอ้ยซื้อน้ำตาล
สามอันสี่พันเลยสามอันสามพันเลยนะ
เฮ็ดปวกเด้อนี่ เด้อเพิ่งโพสเด้อน้ำเพิ่งโพสเด้อ
โอ้
มาเด้อมาเด้อมากันเด้อ
ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเอาบ่ลงได้แมงซอน
เห็ดปัวพี่น้องแมงแคงน้อยอาหารชั้นสูง
หมักพริกหมักแป้งเด้อสมปลาโดเด้อ ชื่อชอยแน่ลูก
เนี่ยนะ
ข้าวเอ้ย
บ้านเฮาเอง
พ่อได้บ่หมักแงวหาลูก
พอแล้ว
ชื่อซอยแม่แน่
<laughs> หลายนะ
งาม พอหมาประกำ
ชื่อสายพันธุ์
แค่ก็ยังหวาน
ถามว่าหาหยัง
หมากละกำ
มากลังกำ
สมหวานหวาน แค่ได้ห่างพันกีบคือดินต้มห้าต้มชุกแล้วชื่อจ้าแน่
กินอยู่บ่ได้
บ่อายเราไม่มีคือดินสูงน้ำตาลก็
การที่ก่อนไปวิชาบ่
โอ้น้องหนาซื้อยอดขายพี่น้องเอ้ย
หาเลย เก้าพัน หาอัน
อันเอาซะอันนี้ก็สิบพันนี่สามอันนี่
เอาหมดกันบ่เออบ่ได้มันจะบ่
บ่เอาเบิดบ่อันแม่
<laughs>
ลูกอ่ะ
เดี๋ยวเอาเวิร์ด
เอาซอยแม่แหน่สมโตหาพอได้มา
น้องนา
น้อยมาซื้อซอยแม่แน่น้ำตาลก็น้ำตาลเกะลูกอ่ะเอาในแม่หมักแงว
ซื้อเลยเลย
แล้วไปเอานะแถวพงขนาดเพื่ออ่ะได้น้ำตูดได้ขนาดได้น้ำตาลได้เก้าพันก็ได้
น้องนา ส้มปลาโดพี่น้องเอ้ย
เอาแม่ไอ้โมส่งไปดู
ชงชงนี่สิบห้าก็ได้
บ่ ดอกกระเจียวมะม่วง
ซื้ออะไร
ลูกอ่ะเสียงแน่ไม่โคมาแน่ลูกอ่ะโคแน่ไม่ได้มาพวกอีกลูกหลานไม่โคแน่
เอาแม่ไอโม ซื้อมาให้แม่ใหญ่
ลูก
เอาแม่ไอโม
เจ้าชายแม่นะโคแม่โคมาแน่ลูกหลานไม่โคแน่ลูกแม่ เดี๋ยว ลูกหลานไม่โคแน่
เก้าพันก็ได้
บ่
ลูกแม่โคเจ้าแน่ไม่จ่ายเจ้าช้ามันเจ้าลูกหลานแม่โคแน่โคแม่มาแม่ยังไม่ได้เงินพอกี่
<laughs>
ขอแน่ลูกหลานโอ้ยแม่ไม่โคแน่
สาม โอ้ซื้อน้ำตาลก่อนพี่น้องเอ้ย
น้ำต้นตาลเขายาเห็ดได้ลูกหลานเมื่อตัวนี้แล้วลูกหลาน
โอ
ขอบ้ใจละลายลูกแม่อืมมาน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 จะที่ ส่งป้าด้วยล่ะสามทงเศร้าหาก็ได้ลูก
หมากกล้วย
สิบพันกีบ
ลำไยก็มีฮะ
หวานได้แซ่บได้อาบ่ซอยแน่พระบัวพระเทียมพ่อละ
มีอยู่
อ้ออืม
ปลาโด
มีอยู่
กินหน่อยมากนึง ป้าบัวเก่าแน่สมปลาโดหันสิบพันกีบแซ่บได้
อ่า
สามอันสองอันแม่นน่ะ
เลยเอาดักแด้
อาหารทอดพี่น้องเอ้ย
ซอยแน่
ดักแด้จิ้งหรีด
แล้วแก่จะดียังแทงจีดอกกันนี่นะจีดอกเฟ
สามอันสองหาบ่สามอันสามบ่ได้บ่ <laughs>
น้ำมันขึ้นในทุกแสนสาม
จะจะเอาอ่ะ
เบิ่งก่อนเบิ่งเงินก่อนซื้อจีน่าจังได๋ก็พี่น้องเอ้ย
เอาตะแกะ
ยัง
ร้อยเลยเท่าไหร่
ร้อยละสามสิบห้าเอาไปร้อย
กัวจีเลยอ้ายพี่น้องเอ้ยแนวแซ่บ
พี่มู
เนี่ยไม่แค่จิก
แพงจิก
ซื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเงิน
เจ้าว่ามันนอนนะหันหาบักเพิงมันไปได้ชั่วโมง
ใส่กับแมงอันเดียว
เออ
นอนเฮือนเจออก ไปเบิ่งแน่มันบ่เห็น เลือกออกมาข้าวก็นี่นี่โม่
ซื้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เต็มพวง
เต็มพวง <laughs> หิวนักเด้อพี่น้องเอ้ย มาเป็นจับตากล้องให้น้องชายพี่น้อง อืม
ออกไปอีกพี่น้องเอ้ยยังสิไปเลาะตลาดอีก ทุเรียนพี่น้องเอ้ยแพงโพดไม่กล้ากิน แพงเกินพี่น้องเอ้ยบ่กล้ากินบ่มีเงินซื้อ เลาะตลาดอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยตลาดทางเมืองยังมีอยู่
สมัยสมัยที่กรุงเทพมันกินสินะเคยไปกิน ก่อนขึ้นแบบ ทำสมัยนี้มัน
มากินน้ำอ้อยก่อน
บ้าน
หาซื้อน้ำอ้อยพี่น้องเอ้ย
ยังหมักยา
จ้า น้องนาต้องแขนโก่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะน้ำตาลก้อนอันนี้นะแมงจีนาจิหลีดอันนี้หมักพริกอันนี้หมักไผ่
เท่าได้อันหมักน้ำตาลนะ
อันอันอัน
มะเขือปลาโต
มะเขือกระสือ
กันแต่บ่ซื้อเบิดตลาดดงพี่น้องเอ้ย
เท่าได้น้ำตาลเนี่ย เท่าได้น้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลสาวพัน
ขายน้ำปั่นน้ำอ้อยพี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำอ้อย แซ่บๆ ตลาดพี่น้อง สิมาเลาะเบิ่ง มาเลาะตลาดอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้
หึ อืมนกเขาพี่น้อง เออ
เลือกเอา ตัดมามาเช้านี่ไว้
จ้าสิฮะ ไว้แล้วเป็นไม้ใหม่
อืมไว้ใหม่ของเฮา
อันคันสองหมัดก็บ่ได้ตีสามสิบนะ
บ่ได้แม่เอ้ย วายนั่น
มัดได้นะ
หมัดละเศร้าเลย
เอามันเดียวบ่ เรือสาม
มันเอามัดเดียว
สี่ห้ามื้อก็บ่ได้เที่ยวได้วาย
หมัดหนึ่งก็
นะ
เอาเอามันเดียวบ่
ของตัวใหญ่
อืม
ในวาย
อืมวายถามวาย
ซื้อหวายพี่น้องเอ้ยเมื่อให้แม่ยายทวดเพิ่นอยากหวายแกงหวายใส่ไก่
วาย เออ พวก
โอ้นกเขาน่ะหลายจักเจ้าเลี้ยงเอาบ่ล่ะ
กูน่ะเขาลูกเขายัง
เขา
เขาใหญ่เขาใหญ่
เขาแดง
แล้วเขาก่อย
ที่ปล่อย
เออซื้อแล้วไปปล่อยไปเลี้ยงเลย
เวท
เออ
เขากิน
อืม ได้หวายพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าซื้อหยังน่ะ เนี่ยนะ
สามปีกหาพัน
บ่
เจอหอยเลยหอยอิตาลี
แกงหอย ปิ้งหอย
ต้องซื้ออะไร แต่มาเช้า
นั่น
ใช่เออ ไอ้ก็ไม่เบิ่ง ข้าวตาลไปดอก อ๋อ โอ้มักตาลหลายขนาดพี่น้อง เย็นระดาดเลยเนี่ย เวตลาดพี่น้องเอ้ยเบิดหลายเลยต้องไปซื้อ ตลาดนี่ก็ โอ้ ไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง ตลาดพี่น้อง คนกำลังสิความทะ มาเบิ่งว่าแต่พี่น้องข้างนี้ขายหลายเลย อ่าตัวนี้
แล่น
งูยังคือใหญ่แท้นี่นะ กบเขียดพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
ว้ายโต งูยังคือใหญ่แท้
สิงเสือ
สิงเสือได้สิงเสือได้ลายแบบนี้
ว้า
ลายแบบงูเหลือมนี่
อืม
สิงเสืออันนี้นะ
สิงเสือพี่น้อง
อ่าตัวพี่น้อง
เขาสว่าง
เขาท้อง
อันนี้เป็ดป่า
เป็ดป่าเป็ดป่าไว้นะ
อ่ะ
อืมนี่เป็นป่า
อะไรเป็ดป่าก็มีพี่น้อง
อืม
เกิด น้อยแท้ เป็ดป่ามันนี่น่ะ
กระปอม แย่บ่
กระปอมมัน
บ่
ฟอร์ม แล่น
สัตว์ป่าพี่น้องเอ้ยแล่น
จริงๆเขาเห็นทางเล่นในไทยด้วยเขาเขาเขาจับไปเลยเขาแก่แก่แล้วท้องมันก็ปึ้งขึ้นตึ้งขึ้นเขาไปซื้อ
บ่มันจะเป็นตัวใหญ่
มันก็ปึ้งแล้วเขาเขาตัวได้ซะมาเอาขั้วบัดเห็นสองไข่มาไข่หลัง
เออ แล่นเลยนะ
เขาจับหาแก่ดินอ่าอ่านี่เล่นในไข่เขา มันคือ
อาหารหวายก็มีน้ำผึ้ง เออไม่ต้มพี่น้อง
ถูกมอง
นี่ยังคือมอน
หนุก
เออคืออันนั้นเด้
ก็เจ้ากลาง นั่นเด้
เรด้าอะไรยักษ์
กระต่ายน้อย
เออ
แม่ โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นเด็กกระต่ายน้อย พวกสัตว์ป่าพี่น้อง
ได้เลยนะ
มันแม่ซื้อมาให้ลูกเจ้าเลี้ยง ซื้อมาให้ลูกเจ้าเลี้ยง
ของแพงนะกระต่าย
ฮะ
ของแพงนะ
โอ้แพงบ่
คู่ละร้อยจักคู่สิบเก้าพัน
มีเสาหาบ่จ้ะ โอ้หูละหาหกสิบพุ่นแล้วว่ะ
โอ้ตายเป็นคู่เลยครับ
เพลงขนุนโหย ตั้งน้อยพี่น้อง เอียนใหญ่เออ เอียนใหญ่ อุ้ย ใหญ่แล้วมันตะยานแมงขนูนพี่น้องเอ้ย
งา เรา
ทำเอาละกับป้า
คุยกันทางโทรศัพท์เนาะ มีแม่โมเฮา
บ่
หมูในกันนะ เมียบักพงตอนนั้น ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันเอาผัวใหม่มาหนูเนาะ
เหรอ โอ้กระต่ายน้อยนะตาเพลงอันนี้ แดงพี่น้อง
หวานเด้อไข่หมดเด้อ มีหวานหวานเด้อ หวาน หวานในแบบนี้
พริกแกงพริกดิบนี่เบิดพี่น้อง มันก็สมมาพวกเลยพี่น้องว่ามุยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องว่ามุยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี